หมอของขวัญมีสะอึกแชร์ให้ดูภาพนัดกินข้าวกับพิมรี่พาย ยังดราม่าไม่จบสำหรับกรณีของพิมรี่พายในประเด็นรับหมอปลอมเข้ามาทำงานในคลินิก แถมมีการขายคอร์สราคาถูกจัด เป็นที่มาให้หมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์หรือหมอเคส ได้มีการทวิตตักเตือนบอกว่าขายโบท็อกฟิลเลอร์ราคาดังกล่าวต้นทุนยังไม่ได้เลยย้ำว่าพิมรี่พายจะขายทุกอย่างไม่ได้แต่ได้เตือนเรื่องการตรวจสอบหมอปลอม ต่อมาหมอของขวัญได้ทวิตบอกอีกว่าพิมรี่พายติดต่อเธอมาแล้วจริงๆ และไม่โกรธเลยที่ถูกพูดถึงแถมยังขอบคุณหมอของขวัญพร้อมนัดกินข้าวไปอีก เพื่อนรักไหม อย่างไรก็ตามต่อมากลับมีประเด็นต่อเนื่อง เมื่อพิมรี่พายไลฟ์เฟซบุ๊กในเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง เมื่อคืนวันที่ผ่านมา สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และบางช่วงในไลฟ์พิมรี่พายได้กล่าวถึงหมอของขวัญโดยบอกว่า แล้วก็หมอของขวัญวันนี้พิมมีข่าว ก็ติดต่อหมอของขวัญไปจริงๆ เพราะรู้สึกว่าหมอของขวัญก็พูดแรงไป ว่าพิมรี่พายเนี่ยจะขายทุกอย่างไม่ได้ ขายได้ แต่ว่าไม่รู้ทุกอย่างไง มาบอกให้รู้หน่อยนัดคิวมาเลยนะจ๊ะของขวัญ และเท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกจังหวะหนึ่งที่พิมรี่พายกล่าวว่าขายได้ มึงเป็นใครคะอีหมอของขวัญ จะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจหรอ ต่อมาหมอของขวัญทวิตข้อความถึงพิมรี่พายยอมรับว่าสะอึกแรงพร้อมแชร์ภาพนัดกินข้าวด้วยกันอย่างชื่นมื่น และต่อมาเมื่อคืนดูในข่าวสด ก็ยอมรับว่าสะอึกแรงแรงเกิน แต่อย่างที่บอกค่ะ เจตนาหมอครั้งแรกก็คืออยากเตือน ไม่อยากให้รอจนต้องมาสูญเสียจริงๆ โทรมาขอคำปรึกษาได้ ถ้าเขาก็โทรจริง มันก็ไม่ใช่ประเด็นที่พิมรี่พายพูดแค่นี้แล้ว หมอจะไม่ไป ถ้าเขาอยากเจอ หมอโตพอที่จะแยกแยะค่ะ ข่าวก็นะแฮชแท็กพิมรี่พายแฮชแท็กหมอของขวัญแฮชแท็กหมอของขวัญมาเจอพิมรี่พาย ตอนบ่ายนะทานข้าวกันนี่ค่ะคนละเรื่อง น้องรับฟังทุกอย่างเปิดใจคุย ขอโทษขอโพย แทบจะเบญจาบอกเมื่อวันเครียดมาก ตั้งใจแซวเพิ่มความสนิท แต่ข่าวตัดแรงเกินจริง พอหมอมาดูในไลฟ์ที่ไม่ได้ตัด คือก็คนมันเครียด รายละเอียดเจอกันใน เฟซบุ๊กไลฟ์พรุ่งนี้ สิบโมงค่ะ